สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดู นะครับ ในการนำเสนอของทางช่องเรานะครับ ก็ พอดี การบันทึกขัดข้องนะครับก็เลยเริ่มใหม่นะครับตรงนี้วันนี้จะเอามาสูตร สูตรเป็นล่างนะครับสูตรล่างทั้งหมดเลยนะครับคลิปนี้เป็นล่างนะครับ บอกให้ เอฟ ซี ได้รับทราบไว้ก่อนนะครับเผื่อบรรยายสับสนผิดพลาด เป็นสลับเป็นบนนะครับสูตรนี้ คลิปนี้ นะครับวิดีโอนี้เป็นล่างนะครับเป็นล่างวันนี้เราจะมานะครับเอาแนวทางนะครับ แนวทางนะครับ เลขลดต้นทุน ดับล่าง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบ ปีหกแปดมาฝาก เอฟ ซี นะครับเอาไว้ให้ เอฟ ซี ที่ชอบ การคำนวณหรือว่า เอฟ ซี ที่ชอบไม่คำนวณก็ดูผลลัพธ์ ไปเป็นแนวทางนะครับก็เอามาฝากนะครับ วันนี้จะนำเสนอให้สองสูตรนะครับมัน ตรงเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับยังเดินดีอยู่นะครับสูตร สูตรแรกที่จะนำเสนอให้ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งปีนะครับ ยี่สิบสี่งวด นะฮะบอกประวัติที่เขาผ่านๆมานะครับก็บางปีก็หลุดหนึ่งครั้ง บางปีก็สองครั้งอยู่ประมาณนี้นะครับในยี่สิบสี่งวด หลุดหนึ่งครั้งหลุดสองครั้ง เอฟ ซี พอจะรับได้ไหมก็พิจารณาเอานะครับและสูตรที่นำเสนอให้ เอฟ ซี วันนี้นะครับ เป็นสูตรที่แอดใช้ในการ เอามาตัดหาตัวเด่นเพื่อคัด นะคัดหาตัวเพื่อมา รวมสูตรให้เป็น เลขมาบนมาล่างอย่างนี้ก็จะใช้เหมือนกันนะครับแต่สูตรนี้เป็นล่างนะครับคือพูดถึงว่าแต่ละสูตรที่แอดใช้งานจริงก็จะมาหา เอาสูตรตัวลดต้นทุนตัวดับก็ไปตัดเพื่อให้เหลือตัวเด่นนั่นเองนะครับใช้งานทุกงวดทุก ทุกงวดที่ออกนะครับไม่ใช่ว่าคำนวณ งวดนี้พอได้แล้วก็คำนวณย้อนหลังให้ดูไม่ใช่นะครับก็คือใช้งานจริงมาทุกงวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล่างหรือบนนะครับแต่วันนี้เป็นล่างนะครับเป็นล่าง เป็นล่างแล้วสองสูตรนี้มันน่าสนใจมันออกมาได้ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ เขาจะอยู่ในหลักสิบหลักหน่วยยังไง มาดูกันนะครับก็ ฝากให้ เอฟ ซี ที่ ไม่ชอบแนวทางนี้ก็ผ่านได้นะครับรวมไปถึงสายแวะนะครับที่คลิปที่ผ่านมาก็มีมาแวบๆนะครับหลายๆท่านก็อาจจะทันเห็นนะครับ แต่ละคลิปเวลาต้นคลิปแอดพยายามจะบอกนะครับให้ ดูเป็นแนวทางแล้วก็คิดย้อนหลังถ้าว่างนะครับแต่เขาอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ จะด้วยมาจาก ดาวอื่นหรือไงก็ไม่ทราบนะครับก็มาแบบนี้ก็คือไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า ในกฎของ YouTube เขามีให้ คำไหนไม่สุภาพก็จัดออกได้นะครับอ่าเขาไม่อยากให้พวกนี้มาเป็นขยะนะครับ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับไม่มีใครรู้นะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกงวดใน ยี่สิบสี่ งวด หนึ่ง ปีนะครับแอด ก็จะมาเรียนรู้ไปกับ เอฟ ซี นี่แหละนะครับงวดที่จะถึงนี้ ถ้ารู้ก็คงจะเก็บไว้ซื้อคนเดียวนะฮะเพราะว่าเราบอกคนอื่นในวัฏจักรของความเป็นจริงบอกให้คนรู้เยอะ เราก็หาซื้อเลขไม่ได้ใช่ไหมครับอ่านั่นคือมันเป็นความเป็นจริงนะครับแต่ ประวัติเขาผ่านมาเขาเดินมาเขาออกมาไงเราบอกให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะครับแล้วก็เรามาพิจารณากัน งวดต่อไปนะครับว่าเขาจะเดินต่อหรือไม่แต่เราก็อยากให้เขาเดินต่อตามแนวทาง ตัวไหนเป็นเด่นก็ขอให้เขาเดินต่อสูตรไหนเป็นเลขดับเลขลดต้นทุน เราก็ให้อยากให้เขาเป็นเหมือนเดิมเพื่อเราจะได้หา ตัวเด่นมาซื้อนะครับ เอาสูตรข้างล่างนี้ก่อนนะครับ นะฮะสูตรแรกนะครับ จะใช้ หลักหมื่น นะครับ สองครั้ง หลักพัน สองครั้งนะครับหลักสิบบน สามครั้งนะครับ แล้วก็ สองตัวล่างไม่ได้ใช้นะครับก็มาที่ หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งใช้หนึ่งครั้งนะครับ ใช้หนึ่งครั้ง หลักหน่วยใช้หนึ่งครั้งนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับก็ใช้หลักสิบหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ หลัก หน่วยหนึ่งครั้ง นะครับ ก็ รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ผลสลากทั้ง บนและล่างนะครับก็เอามาให้หมดเลยทั้ง หมุนนะครับสามตัวสี่ครั้งนะครับ เอามาให้ เอฟ ซี จะได้ เห็นนะฮะเพราะว่าเขียนปีกย่อยอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะ รกเยอะเกินไปนะครับสูตรนี้ก็ใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ใช้ หลักเลยเจ็ด นะครับ เจ็ดตัวเจ็ดตำแหน่งนะครับแล้วก็ มี ตัว ยืนตัวคงที่นะครับก็ สอง นะครับทุกครั้งในการบวกนะครับ ในการบวกตัวตั้งคงที่ตรงนี้นะครับบวกได้สองนะครับ ผลลัพธ์ออกมา เป็นตัวไหนครับ เรามาดูกันตัวแรกเลยนะครับสูตรนี้เลย หลักหมื่นนะครับสองครั้ง นะครับบวกบวกกันก็เป็นสี่นะครับไปสิบสิบสี่เองนะฮะเราใช้ตัวหน่วยนะครับ สี่ บวกหลักพัน อีกสองครั้งนะครับก็เป็นแปด สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะครับใช้สอง สอง ได้สอง สี่หลักสิบ สามครั้งก็ได้สิบสอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับ สี่บวกเจ็ดก็เป็นหนึ่ง ได้หนึ่ง บวกศูนย์ก็ยังได้หนึ่งนะครับในการบวก คณิตศาสตร์คำนวณนะครับ ของทางช่องเราไม่ต้องมีทดนะครับศูนย์ไปลบหนึ่งก็คือ อ ได้เก้า ก็ศูนย์ก็แทนเป็นเลขสิบ แบบนั้นนะครับในการ คำนวณสูตรแบบนี้นะครับไม่ต้องไปมีทดเหมือนที่เราเราบวกในห้องห้องเรียนกันนะครับ เลขหนึ่งไปลบเก้า ก็เท่ากับ หนึ่งก็คือเป็นเลขสิบเอ็ดอะไรทำนองนั้นนะครับก็ไปลบกันก็จะเหลือ เป็นเลขในการบวกนะฮะก็เท่ากับยกตัวอย่างเหมือนกับศูนย์ก็เป็นสิบ หนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดหรือถ้ามันเป็นตัวทดเหมือนคลิปที่ผ่านมาที่แอด ได้ลงไปนะครับสูตรลดต้นทุนแบบนั้นนะฮะจะบวกแบบนั้นเลยถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่เข้าใจก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ามันจะมีการบวกก็ศึกษาอยู่ในนั้นในตัวนะครับตรงนี้ เราก็ นะครับ สี่ นะครับสี่บวกแปดได้สองนะครับสองบวกสองได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง บวกศูนย์ก็ยังได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับ ได้สี่นะฮะก็มาบวกตัวคงที่นะครับอีกสองแต้มก็ได้ หก นะครับ จะมีเลขขัดใจ เอฟ ซี ท่านไหนมั่งนะครับ หก นะครับ ล่างนะครับ ล่าง ได้หก มาหนึ่งตัวนะครับ ขัดใจ เอฟ ซี ท่านไหนเป็นเลขในใจที่ชอบมั่งนะครับก็พิจารณาเอานะครับเราคำนวณมาตามสูตรนะครับสูตร ถ้าใครชอบ ก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับดูประวัติเอานะครับและก็ เหมือนเดิมแอดใช้สูตรนี้ คำนวณหา ไปตัด ตัวเด่นนะครับ ทุกงวดนะครับนี่คือสูตรที่เอามาฝากกันแต่ว่าใช้งานจริงทุกงวดนะครับ ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ตัวนี้ สูตรนี้นะครับ ทุกครั้งในการคำนวณนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าคำนวณทุกครั้งนะครับ จะเป็นดับหน่วย ล่าง นะครับ ตัวนี้นะครับ ในการคำนวณทุกครั้งสูตรนี้จะเน้นไปที่ หลักหน่วยล่าง นะครับที่เขาจะไม่มานะครับ ทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้า เอฟ ซี ว่างคำนวณย้อนหลังเทียบเอานะครับลองเทียบเอา และงวดนี้ เราก็อยากให้เขาเดินตาม ตามหน้าที่ของเขานะครับเพื่อเราจะได้ ไปลดต้นทุนนะครับ เราจะได้เอางบไปทุ่มกับตัวอื่นนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่เราจะข้างบนนี้นะครับ ผลของตัวนี้จะออกมาเป็นหลักสิบหลักหน่วยยังไง ที่ว่ามันชนกันชนกันหรือไม่ลองดูนะครับ ลองดู ตัวนี้เราก็ใช้ เราก็ใช้หลัก แสนนะครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง เดี๋ยวขีดเส้น สักหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะมันจะได้ ไม่ดูเลอะนะครับ ดูเลอะมันจะได้ไม่เลยเส้นด้วยนะครับ สูตรนี้จะได้ตัวไหน มาดูกัน ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง ใช้หลักพัน หนึ่งครั้งนะครับ ใช้หลักหน่วยบน สองครั้งนะครับ หลักหน่วยบนสองครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง สามตัวหน้านะครับครั้งที่หนึ่งใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับ ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับใช้ หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง สามตัวหน้า สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งใช้หลักสิบหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบหนึ่งครั้ง สูตรนี้จะใช้ หลักหลักเลยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ใช้ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนสองครั้ง หลักหน่วยล่าง หนึ่งครั้ง หลักร้อย ครั้งที่หนึ่งนะฮะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วย สามตัวครั้งที่สอง สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ บวก นะครับเลขคงที่ทุกครั้งนะครับในการคำนวณ ก็คือสาม สามนะครับ สาม ทีนี้เรามาดู ผลลัพธ์กันนะครับว่าจะเป็นเลข ตัวเดียวกันไหมนะครับ ศูนย์นะครับ บวกสี่นะครับได้สี่ หก สองครั้งนะครับก็เป็นสอง สี่ บวกสองเป็นหกนะครับหกบวกแปดเป็นสี่ สี่ บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ก็ยังได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามนะครับ สาม บวกศูนย์ ก็ยังได้สามนะครับสามบวกคงที่ ครับสามบวกสามเป็นหกนะครับ เอฟ ซี งวดนี้เขา มา เลขตัวเดียวกันนะครับ เป็นหก ก็ ขัดใจ เอฟ ซี นะครับที่ชอบหกก็ขออภัยนะครับสูตรมันมาแบบนี้นะครับ อย่างที่ แอดเคยบอกนะครับว่า สูตรหลายๆสูตรบวกกันในแต่ละงวด มันก็เป็นเลขขัดใจของเรานะครับไม่มี ตัวไหนที่คิดว่าเราชอบทั้งหมดนะครับนี่คือตัว ของแอดเองนะครับ บางครั้ง เราบวกออกมาตามสูตรอย่างนี้ เราก็ยังมีโอ้ เป็นไปได้หรืออย่างนี้นะฮะถ้าเป็นสูตรตัว ลดต้นทุนตัวดับอย่างนี้นะครับบางครั้งเป็นเลขที่เราชอบแต่อ้าว โอ้อ้าว เป็นเลขตัวนี้เหรอ นะครับแล้วถ้าเขายังเดิน เราก็ ถึงแม้เป็นเลขที่เราชอบแต่เราอยากให้เขาเดินตามสูตรที่เขาเป็นอยู่นะครับ ส่วนสูตรข้างบนนี้นะครับ เอฟ ซี นะ สูตรข้างล่าง ทุกครั้งในการคำนวณนะครับก็จะตั้งเป็นดับหน่วยล่างนะครับคือหก สูตรข้างบนนี้ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ นะครับถ้าเขายังเดินอยู่นะครับ ดับ ก็คือสิบหน่วยเลยนะครับก็คือดับล่างเลยนะครับ เอฟ ซี นะ สูตรนี้หน้านี้นะครับวิดีโอนี้เป็น ล่างนะครับ ถ้าบรรยายผิดพลาดไปด้านบนก็ขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะก็ช่วยบอกไว้ก่อนนะครับก็คือสูตรนี้จะเป็น ดับล่าง นะครับ ดับล่าง สูตรข้างบน เป็นดับล่างก็คือสิบหน่วยนะครับ สูตร ด้านล่าง ในการคำนวณทุกครั้งดับหน่วยล่างนะครับ วันนี้เขา มาชนกันที่เลขหก นะครับก็คือหกถ้าสูตรเดินตามนี้ เขาก็ จะพักผ่อนไปเลยนะครับไม่มาล่างนะครับ ไม่มาล่างคือหก นะครับก็ได้ไปนะฮะสองสูตรตรงไปหนึ่งตัวก็มาฝาก เอฟ ซี แล้วเราจะมาเทียบ นะครับเทียบกับ มาครบนะฮะมาครบล่าง นะครับ มาครบล่าง ก็ ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ตัวหกก็มันอยู่ในสูตรนะครับคำนวณออกมาแล้วมันจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะ มันจะได้อยู่ประมาณนี้ก็ เราก็มีตัวลดต้นทุนตัวดับเอามาตัดอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่า อย่างที่เคยมีนะฮะ สายแวะเขามาว่าโอ้โหบางครั้งบางสูตรได้ไปแปดตัวก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หมาให้ก็ถูกเขาบอกอย่างนี้นะครับก็คือ ในสูตรนะฮะบางครั้ง เราก็มีสูตรอย่างนี้มาตัด นะครับในแปดตัวนี้อย่างงวดนี้เราก็มีหก นะครับ เอฟ ซี เราก็มีหก เราก็มีสูตรนะครับที่จะคัดเพื่อมัน นะครับ เหลือน้อยชุดเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับงวดนี้ มีสองมีหกมีเก้า ที่มีสูตร ที่ลดต้นทุนดับนะครับแต่ว่า เอามาลงเยอะๆ เอฟ ซี ก็หลายตาตาลายนะครับก็เอายกตัวอย่างเอาตัวที่ชนวันนี้ก่อนก็คือหก เราก็คัดไปแล้วนะครับ ก็คือหก นะครับไม่มาทั้งสิบและหน่วยนะครับดังนั้น งวดนี้ก็จะเน้น สามก็มีสูตรถ้าเขาเดินอยู่ก็คือขอให้เขาเดินต่อก็คือ อ่าตัวหน่วยนะครับสามไม่มานะครับดับหน่วยล่างนะครับ แต่แอดก็จะเน้นอยู่ที่ห้าตัวนี้คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม เขาไปอยู่ในสูตรถ้าเขาเดินต่อไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับก็จะมา สิบนะครับแอดก็จับ ชุดไว้หนึ่งชุดก็คือสาม หนึ่งนะครับ สาม หนึ่ง งวดนี้ เน้นไปเลยนะครับห้าคู่นี้ เอฟ ซี จะชอบตัวไหนนะครับ เอฟ ซี จะชอบตัวไหนนะครับ สาม ถ้า หน่วยเขาเดินนะครับก็คือสูตรดับนั่นเองก็ไม่มานะครับก็เราก็เน้นไป สาม หนึ่งเลยนะครับงวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบ ตุลาคมนี้นะครับและก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับ ถ้าสามไม่มา เลขตัวแทน นะครับ สามไม่มาจะมาแปดหรือไม่นะครับก็ มีโดนใจ เอฟ ซี บ้างไหมนะครับก็นี่คือ ในการวิเคราะห์เอาสูตรหลายๆสูตรมาตัดคัดเหลือตัวเด่นนะครับก็จะเน้นไปที่สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งนะครับก็ห้าชุดนะครับ เอฟ ซี นะห้าชุดนี้นะครับเน้น เน้นห้าชุดนี้นะครับสำหรับงวด วันที่หนึ่งเดือนสิบ หกแปดนะครับ นะครับหกเป็นตัว ตัดเลยนะครับ ตัดเลย ตัดออกไปเลยนะครับเรา ก็ จะเหลือ ห้าคู่นี้นะครับจับห้าคู่นี้ วันนี้ ก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆ ที่ชอบแนวทางของทางช่องเราก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและกดติดตามนะครับถ้า ชอบแนวทางของทางช่องเราในการนำเสนอนะครับ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาด จะไม่ได้พลาดในวิดีโอต่อๆไปที่เราจะหา ข้อมูล มาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ และก็ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานนะครับก็ขอขอบคุณที่ยัง แวะเวียนนะครับมีอะไรก็ ตกหล่นตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ไปบอกได้นะครับบางครั้งก็ อาจจะมีพูดสลับเป็นล่างบนอะไรนะฮะแต่คลิปนี้เน้นล่างนะครับคือล่าง ทุกอย่างนะครับก็เหมือนเดิมนะสโลแกนนะครับ ชอบก็ตามงามก็จัดขัดก็ผ่าน เพื่อเราจะได้ไม่มีดราม่านะครับเพราะทุกอย่างมันอยู่พื้นฐานของ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในความเป็นจริงเลยนะครับอีก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้า ไม่ใช่แนวของเราก็ อินเทอร์เน็ต เป็นของ เอฟ ซี เป็นของท่านที่สายแวะทั้งหลายแหล่นะครับท่านก็เอาเวลาไป ทำอย่างอื่นถ้าท่านไม่ชอบแนวนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้ว ติดตามกันนะครับในคลิปต่อไป แอดจะเอาอะไรมาเป็นแนวทางก็ดูคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม